ซาเล้งกูซาเล้งกู ได้พอดีป่ะ
ถ้าเด็กอย่างของของแง่แค่
เออ
มันหัวก็บอก
หัวหัวเพื่อนแน่มาบอกไปแล้ว ของก็ยังของห้องกันเลย
ตั้งไว้นี่แหละ
เออ บอกเข็นดูสิ
มันเบิ่งซาเล้งเนาะมันจะเสียเนาะ
เท่าแก่ข้าวเยอะไหมครับข้าวคุณอ่ะ
โอ้เข้า ได้ทีเหมือนกันพี่สองร้อยกว่า ติดนี่เจ๊กสองร้อยหก
ยิงไม่ช่วงนี้เพิ่นบ่ถอยเข้ามาหาสิบเต็มเปี้ย โอเค เมียบ่ขายดอกลูกได้ขายที่มันจังเมียบ่ขายดอกลูกได้ขายที่มันจัง
มันว่าอย่างนี้ก็
เฮ้ยบอก ว่าส่งมึงเส้นน่ะเจ็บกูอยู่ในทางใหญ่เลย
มันกี่เดียดทางขยะห้องมันเนี่ยคักก็ทางขยะอีก ยังไม่จับยังเลย
กระเทียมว่าอยากหลุดสำคัญนะ
เชิญเด็ด เสื้อด้วยนะ สายพันธุ์ใหม่ พอแกมันอยู่นี่ละคนรถตัวรถเนียงมาเลย นี่ละพอแกมันเกิดมาแล้ว
เขาไม่เดี๋ยวผ่านก่อน ผ่านดูก่อน
สายพันธุ์ใหม่ว่าจันว่า พวกเอตตาพวกไฟเสือไม่ได้กินดอก
บอบอบอ
เพีย หัวเสียนี่แบบพอแกมันน่ะ บ่อขยะอยู่ในบ้านไฟ อยากได้คุ้มอ่ะ
กูเอาอีกรอบกันหน่อย
ตรงไหนซ้ำซ้ำแม่เล็กคนนั้นแตกซ่าหรอก เจ้าก็เห็นหลอมละลายบ่
โอ้คนเล็กอ่ะ
อืม มันนี่เม็ดตะกั่วนี่ไหลนี้ เริ่มเข้ากันบ่ได้นะระหว่างเหล็กกับตะกั่ว
เง
นี่จะกัน นี่ละพ่อแก พ่อแกเสีย ปีนี้มันสี่บาทห้าบาทก็จะขาดหกถุง ปีที่แล้วมันสิบบาทก็ถุงสองถุงละ เจ๊กไม่ก็บาทห้าสิบนั่นแหละบ่มีถอยนั่นแหละเพิ่นว่า ไอ้ดอกกินได้นั่นแหละ ไอ้ดอกกินได้นั่นแหละ เจ๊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 
เจ้าสาว แต่ไรเมื่อเกิดมึงเนี่ยเกิดแท้
เอ้ยหนูขวาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนูขวาขายบ่คู่หาขายบ่คู่หา นกคู่สู้งูพี่น้องกินมือแดงเนี่ยของเราอ่ะ คู่หาคู่หาขายบ่ ก็คือจังพวกพ่อค้าขายงัวเนี่ยที่จะมาซื้อหมา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวราคาตัวราคาตัวราคา
ความรับลูกเยอะกว่า ตีลังกา
หามาด้วย ไปไป กูหากูหา กูหากูหา
โอ้ยใจดีไว้น้อย
ไม่หัวเลยนะมาเลยนะ ลบหมาสู้งูพี่หลอกกินเลย
ต้องสิแม่
ก็เป็นหาร้อยได้หาสิบบาทเลย ไปถามพี่ว่าพี่ว่าว่าเบียร์มันตายแล้วมันว่าโอ้เหมือนกินเลยมันก้อนน่ะ มึงแล้วตาพ่อเป็นแต่มีลูกเลย
อันนี้ก็ตายแล้วเดียวเลยพี่ ตายก็ใช่สองนั่นมาพอดี ฮัลโหล
ตัวผู้มันด้วยนะ
คันทีเดียว
เบิดเลยดอกสเปิร์มผมบ่ดีผมเซ็กเหี่ยวอะไร
เหนียวลูกชิ้นยังคือเหนียวแท้มันฝืดดิ ไอ้เบอร์กันยำอยู่หันดิ คนบักหลายคนเนาะมื้อนั้นเนาะ
ไม่ไม่เบิร์เป็นคนยำไม่จำเลยวะ
เออ
ไอ้เบิร์เป็นคนปั่นไอ้เจ็บคนนั่นกิน
ไอ้เชฟคนปั้นไอ้เบิร์คนกิน เออ คนบักหลายคนไผจะบ่เห็นว่าลูกชิ้นลูกเดียวนึงว่าไอ้เบิร์ดมีการดีใจอีกเอากูได้ลูกชิ้นปลาซั่น ยำกับไปมันบ่ขาด ได้ได้ว่าข้าวเหนียวปั้นจนเหนียวเนาะ ซ้ำตังนี่เว้ยเนาะโอ้ยเป็นงั้นเนาะปีนั้นเนาะ
ยังเหรอ
ไปกินอยู่โรงทานเนี่ยไปกินอยู่โรงทานเนี่ยเนาะ
เออเนาะเขาไปกินข้าวย้อนซ้ำผมจำได้เนาะเออ
ไม่ได้กินลูกกินป่าเลยวันนี้
เออ คนเป็นสิบเนาะไปเนาะ
บ้ามันก็ไปหลัง
เนาะไอ้เจกเนาะ
บ้านไปเบิดบ้านแล้วเป็น
เลิกงานเนาะ
ร้านน่ะ
เขาไปกินอยู่โรงทานนั่นแหล้ว
มันเบิดแล้วเนาะ
แล้วพอดีใจพงมาใส่บูโอ้ได้ลูกชิ้นปลาท่านว่า มันได้เรียกเขาปั่นลูกล้อให้
ไปหลังเลิกงานมันเลย พอดไปเราที่อิ่มเขาเลยเนี่ย
บ้านไปก่อนของงานเลยลงทานก็เออว่าจะกินเขาก็แล้ว
เอาที่ผู้กิน
หลายเนาะ
โอ้เข็นเข็นโดเนาะ
ตั้งสามสิบคนผมมี
ไปฮอดเขาไปได้จำแตะน้ำเนาะ ก็มีเขาจำมาเขีย
มากวก็ได้ตำกินเดียว
โอ้ย
อ๋อ
มั้ง
เขาไปบอกหลายคนเนาะ
เมื่อนั้นมีหนัง
เออแจกว่ะ
เบื้องหนัง มีหนังมีหนังเบื้องหนังแล้วแล้วพากันไปกินนั่นขนมเจียนอยู่โรงแรม
เออ
มึงจือบ่ว่าดิ ยกมาหลอกปลาแดกมันมาบอก
ไอ้เบิร์ดกับมาพ่อเด้โอ้ดีใจได้รบมือใจ
สมสมรวบอ่ะ สมรวบกินก้อนเลยดิ
สอนบุราณนี่มึงจ้า สอนบุราณเนาะคน
<laughs> โศกกันเนี่ยเตี้ย
คนยี่สิบกว่าคนเนาะโอ้ก็ได้ลูกชิ้นปลาก็ได้ลูกชิ้นปลาท่านว่าในแท้มันข้าวเหนียวอ่ะ
บ้านไปไปเบิดบ้านเนาะ
โศกกันเนี่ยโศกกันเนี่ย
ได้ว่าเจ้าของโศกอีกเนี่ย โอ้ยสนุกคนเป็นร้อยคนสนุกเขาไม่ได้ลูกชิ้นเนี่ยมีเราผู้เดียวได้เนาะ
ฟังแต่ว่า งานบุญเลี้ยวมาลงทันวิธีบ้านไปด้วยกัน
เราไปกำไปสิเป็นสดจังไหนว่าน้ำตาสิบข้าวเหนียวลง
บักเสก หน้าห้านเขามีปืนเลยมีปืนอ่ะ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
อีกวะ เล่นอีกวะ
คือมีปืนอยู่
ปืนกูละ
โอ้ยสั่งญี่ปุ่นน้ำเลย
มันคือกี่แก้วไรแก้
เชฟเสก พ่อบักเคนโดฮะ
โย่
เออเออ เรามาดู เรามาดู อ่า ลูกมือเชฟ
ครับผม
เอ เค เอ คนเดิมฮะ วันนี้คุณเสกจะทำอะไรกินครับ จัก ไหนเบิ่งดูได้ลายมันเลยตะไคร่ไหม เอ้าชื่นชมมันนะ
พอไหมครับ เดี๋ยวผมหาคน
กวนพองอยู่ไหนไปเร็ว
จะได้ตุนสั้นเนาะ
มันสังกะลาซาดจริงๆนะ นี่พริกกระเทียม ตะไคร้ใส่เข้าไป ตามใบมะกรูด นี่ เอ เค เอ อิทครับ ขั้นตอนการสับ
วันนี้ใครจะ มูลี่ก็แล้วแต่ เหนื่อย
อีบอกว่าเมีย
เมื่อย
ไปที่มูลี่เลย
เออ
กูเลย กูเลยขายมุ่งหรือมูลี่
เออ
แม่งโคตรเหนื่อย มาหลายงานแล้ว
แต่ผมขายเต้น เพื่อ
แล้วช็อตนี่มันได้ดัง
นี่นะ
เอ้าคุณแม่ได้เหรอคุณแม่
เต้นหน่อยแล้วเกี่ยวหมูด้วยสิวะ นี่แบบ
เจ็บแดง
ปาร์ตี้ปาร์ตี้เออต้มเป็ด
เฮ้ย
แล้วจังเจ้าของเรียกเราผู้เจ้านะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เห็นแล้วจะมาอ้างว่าโตเห็นแล้ว
เกี่ยวของรับจ้างมาเกี่ยวเราว้าวมันเนี่ย
เออ
เบิดในสบายกัน
เฮ้ย เดี๋ยวแตกเลย
เราไม่ไหม
รุ่นชิกระตึงอะ
ทุกข์กระเทยทุกข์ เก่งกระเทยทุกข์
กระเทยทุก
จริงจริง
เอานี้เมียว
สมกระเทยเขามีคนรวยๆสมกระเทยทุกข์ไปแล้ว
เรียกหลอกสาววาวดิ
เราสาวเอาเส้นหนูก้นกิน
ที่เรากระเทยทุกข์นี่แหละจ้า
ว่าคุณแม่ก็ได้
เสวนาขาเลาะ